เอาละค่ะ ทีนี้เราก็จะมาสู่ขั้นตอนของการแปลงแบบต่อนะคะ เพราะว่าเราได้พูดเอาไว้ว่าเราจะทำเป็นตัวที่มันตัดต่อช่วงบริเวณของสะโพกเนาะเป็นแบบแหลมๆลงนะคะ ดังนั้นเราก็เริ่มจากการวัด จากเส้นสะโพกนี้นะคะ ลงมา สี่เซนครึ่ง นะ ทำทั้งสองข้างเลยนะคะ สี่เซนครึ่ง แบบนี้ จากนั้นก็วัดจากเส้นสะโพกนี้ขึ้นมา สี่เซน จากนั้นเราก็ตีเส้น ตรงเชื่อมมันก่อนค่ะ ให้คุณดู ตรงส่วนที่เป็นตัวกระโปรงไว้นิดนึงนะ ตรงนี้นะคะ ให้วัดไว้นิดนึงว่าตอนนี้คุณเหลือพื้นที่อยู่เท่าไหร่นะคะ จากตรงนี้นะ สมมุติตัวนี้มีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสามเซนครึ่งนะคะ ตัวนี้คุณก็เขียนไว้ว่า ยี่สิบสามเซนครึ่ง ส่วนตัวนี้ วัดตรงลงมาเลยนะคะ ไม่ต้องสนใจเส้นโค้งนะ คุณมีอยู่ สามสิบเอ็ดจุดห้า ถามว่าเรามีเอาไว้ทำอะไรนะคะ เอาไว้สำหรับในการคำนวณกระโปรงค่ะ สมมุติว่าจากตรงนี้เนี่ย คุณมีความยาวประมาณนี้ละ คุณอยากจะเพิ่มความยาวอะค่ะ อีกสักเลยเข่าขึ้นมา เอวถึงเข่านะคะ ของคนไทยที่สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก เซนนะ ดังนั้นเนี่ย สมมุติว่าเราเช็คความยาวจากเอวถึงชายตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ สี่สิบแปด อันนี้คือความยาวรวมนะ อยู่ที่ สี่สิบแปด เซน คือตรงนี้เนาะ มา ดังนั้น สมมุติว่าในแบบที่เราต้องการเนี่ยนะ คือกระโปรงที่มีความยาวคลุมเข่า เป็นกระโปรงความยาวสัก คลุมเข่าสัก สิบสอง เซนเนาะ มันก็จะเป็น ห้าสิบหก อันนี้ แล้วบวกเพิ่มอีก สิบสอง เซน เท่ากับ หกสิบแปด นะคะ พอบอกว่าเป็น หกสิบแปด ปุ๊บ หมายความว่าไง หมายความว่าจากเอวถึงชายตรงส่วนนี้เราก็ต้องเพิ่มอีก ยี่สิบ เซนเข้ามา พอเราบอกว่าเราเพิ่มอีก ยี่สิบ เซนเข้ามา หมายความว่าตัวส่วนที่เป็นกระโปรงอะค่ะ ที่เราจะเอาไปทำกันเนี่ย ก็เท่ากับเราอะ บวก ยี่สิบ เซนเข้ามาใส่ตรงนี้เนาะ นี้สำหรับเป็นชิ้นของมันตัวนี้นั่นเอง ก็จะได้เท่ากับชิ้นฝั่งนี้เนี่ย เราต้องใช้กระโปรงนะ ที่มีความยาวที่อยู่กลางหน้าเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสาม เซน นะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราต้องใช้ สี่สิบสาม เซนที่ตรงเส้นเส้นกลางหน้าคือบวกเพิ่ม ยี่สิบ เซน ไอ้สามสิบเอ็ดที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็เลยต้องบวก ยี่สิบ เข้าไปด้วยนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า แบบนี้ หน้าตาของตัวนี้รูปการมันออกมาเนี้ยคร่าวๆเลยเนี่ยก็จะเป็นของหน้าตาประมาณนี้ มา ซึ่งตัวนี้ก็จะคือยาว ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ส่วนอีกข้างนึงก็คือ สี่สิบสามจุดห้า แบบนี้ แต่ตอนนี้เรายังไม่ทำอะไรมันนะ เราจะมาทำตัวนี้ใน ที่หลังนะ เพราะเราจะทำตัวข้างบนเนี่ยให้เสร็จไปเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ย ก็ให้ทำการ ตัดแพทเทิร์นตรงส่วนนี้ออกมาเลยค่ะ เส้นสะโพกนะ ให้เส้นสะโพกนี้พอดีกันนะคะ แล้วก็ให้เส้นตรงนี้พอดีกันแบบนี้นะ จากนั้นน่ะ กัดเข็มมาไว้คร่าวๆก่อน อันนี้คือเราจะเป็นการแต่งช่วงสะโพกนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ให้มันแหลมแบบนี้เนาะ จากนั้นเราก็ ใช้ ไม้โค้งแต่ง เพื่อเหลาให้ตรงส่วนนี้ค่ะ มันเนียนสวยนะ ฝั่งนี้ก็ ครูถนัดชิ้นหลังมากกว่า อืม นี่ได้อยู่ นี่เราก็ขีดเส้นชนเลย แต่งให้ค่อยไล่ๆมานะคะ อืม นี่ ให้ตรงนี้มันไม่เป็นปลายแหลมนะ เพราะว่าถ้ามันเป็นปลายแหลมเวลาประกอบข้างอะค่ะ มันจะทำให้มันขึ้น เป็นรอยหยิกขึ้นมาไม่สวยนะคะ อืม ให้มาเส้นโค้งแบบนี้ อันนี้คือขีดชนกันเหมือนกัน จากตรงนี้นะ ถ้าใครนะคะ ไอ้ตรงด้านหลังเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่ามันเป็นชิ้นตัดต่อเนาะ ก็ไม่เป็นไรอยู่แล้ว แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยค่ะ ความที่มันเป็นสันทบอะ ในบางคนนะคะ ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันเย็บยากนะ คือไม่อยากขีบอะค่ะ เราก็สามารถแต่งโค้งไปเลยได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเลือกไปแต่งโค้งบนผ้าก็ได้ ซึ่งมันก็จะกินหายขึ้นไปประมาณครึ่งเซน แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามันจะสวยอะค่ะ มันควรที่จะขีบเอา เพราะว่ามันควรที่จะแหลมนะคะ ไม่ใช่ออกมาปั้นๆแปลกๆนะ เราอุตส่าห์ดิ่งลงมาแบบนี้แล้วเนาะ อ่ะ เมื่อเราได้ตัวนี้แล้วนะ ต่อไปเราก็จะใช้เส้นสีเขียวนี้แทนนะคะ มายาวมาถึง ข้างล่างตัวนี้ ขึ้นมานะ จากนั้น เราก็จะมาแต่งเส้นเอวกันหน่อยหนึ่ง พับเส้นข้างนะ แล้วก็ ให้เส้นเอวเนี่ยผูกพอดีกัน แต่เวลาเราวางตรงส่วนนี้อะค่ะ เราไม่จำเป็นที่ต้องให้มันชนเป๊ะอย่างนี้นะ เพราะเวลามันชนเป๊ะแบบนี้เนี่ย เวลาแต่งอะค่ะ มันจะแต่งยากนะ ให้ห่างออกมาเล็กน้อยนะคะ ประมาณสักเกือบเกือบครึ่งเซนก็ได้ แต่ยังอยู่ในระนาบของเส้น สร้างอะค่ะ ของมันเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ ที่เราขีดไว้เป็นเส้นเอวดำๆเนี่ยค่ะ นะ ให้มันอยู่แบบนี้เหมือนเดิม นั่นก็กัดเข็มเอาไว้ พับเกล็ดทั้งหมดเลยนะ เวลาเราแต่งเส้นเอวนะคะ นี่ พอหลังจากที่มันบ้าแบบนี้แล้วนะคะ คุณก็ค่อยเอาไม้โค้งมาแต่งนะ พยายามแต่งอะค่ะ ให้ ตรงส่วนที่เป็นช่วงเอวตรงนี้ไม่เหินลอยขึ้นไปนะ เพราะว่าถ้ามันลอยขึ้นไปเนี่ยมันเท่ากับความยาวของ ก็ความยาวรวมของกระโปรงมันยาวขึ้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเลี่ยงได้อะค่ะ ก็พยายามที่จะวิ่งตามเส้นเดิมไปนะคะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆก็ขึ้นมานิดหน่อยได้ไม่เป็นไรนะ ทีนี้เราก็เอาไม้บรรทัดอะค่ะวางตามระนาบนี้เลยนะ แล้วขีดเส้นข้ามมา แบบนี้ จากนั้นก็พลิกไม้บรรทัดมาอีกข้างหนึ่งทำแบบเดียวกัน อ่ะ เสร็จแล้วนะ เราก็จัดการ วงเส้นเอาไว้นะคะ ว่าเราจะเอาเส้นที่เป็นสีแดงนี้เนาะมา แบบนี้นะ พอเวลาเสร็จปุ๊บเราก็แกะออกเลยนะคะ เพราะว่าเราแต่งเส้นเสร็จแล้วเนาะ อืม อันนี้นะคะก็เป็นการเตรียมแพทเทิร์นสำหรับแปลงแบบเสร็จแล้วนะสำหรับชิ้นบนนะคะ ซึ่งแพทเทิร์นตัวนี้นะให้ผู้เรียนนะคะทำการ Copy นะชิ้นนี้นะคะไปอีกฝั่งหนึ่งเส้นที่เราต้องการก๊อปนะก็จะมีเส้นแดงๆนี้นะคะ แล้วก็เส้นข้างตรงนี้ตามมาก็ตามด้วยเส้นเขียวตรงนี้นะคะ ยาวลงมารวมถึงเส้นเกล็ดตรงนี้ด้วยนะ อืม ก๊อปให้ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนี้นะคะจำนวนที่ตัดนั้นเราจะตัดทั้งหมดสองชิ้นด้วยกันสองชิ้นตัวนี้คือเป็นชิ้นที่มีหน้าตาแบบนี้ นะ แล้วเราจะเอาตัวนี้มาในการเย็บกลับกันทั้งหน้าข้างหลังนะคะ เพราะว่าเราจะไม่กลับด้วยซับในนะ ตัวนี้มันไม่มีขอบดังนั้นน่ะ ก็เลยต้องตัดตัวนี้มาเป็นตัวเย็บกลับเพื่อยึดตัวกระโปรงเอาไว้นะคะ พอมาชิ้นหลังค่ะ ชิ้นหลังนะ ตรงส่วนนี้จะเป็นเส้นซิปค่ะนี่เส้นซิป นะเส้นซิป ความยาวนะคะยี่สิบเซนก็คือใช้ซิปแปดนิ้วได้อยู่นะคะแปดนิ้ว นะ ตัดต่อเส้นนี้ลงมานะคะ วิ่งตามเส้นเขียวนี้ ตามเส้นสะโพกขึ้นไปนี้ แล้วก็กลับมาที่เส้นแดงใหม่ อย่าลืมเก็บด้วยนะคะ นี่ ลงมาท่านี้นะคะ ตัวนี้เนื่องจากต้องมีการเย็บกลับเหมือนกันนะคะ เราก็จะทำออกมาเนี่ยเป็นของที่ มีหน้าตาประมาณนี้ อย่าลืมเส้นเกล็ดด้วยนะ อันนี้ด้วยนะ มีเกล็ดด้วยนะคะ เนี่ย ทั้งหมด สี่ชิ้น พูดง่ายคือไอ้ตัวนี้มีสองเนาะ ดังนั้นอ่ะก็เลยคูณสี่ ก็จะมีไอ้ตัวเนี้ย อันนี้คือสอง อันนี้ก็คือสองนั่นเองนะคะ มาก็จะเท่ากับสี่ชิ้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะกับการทำชิ้นตัดต่อนะคะสำหรับช่วงสะโพกนะ คลิปถัดไปนะคะก็จะมาในส่วนของการทำส่วนที่เป็นกระโปรงกันต่อนะคะ